ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผมในคลิป battle วันนี้ ก็เป็นการต่อสู้ระหว่าง Narukami สายเก่าสักหน่อยแต่ว่ามันมีของใหม่ออกมาเล่นได้ก็คือ Narukami สาย Sweep Command นั่นเองผสม Descendant เนื่องจากมีน้องๆก็ขอมาอยากเห็นสายนี้มาบู๊แล้วก็ของใหม่มันทำให้ deck นี้ค่อนข้างเล่นได้ก็เลยใส่มาครับผมกับ Gold Paladin สาย Gancelot Zenith นั่นเองหรือเรียกว่า Liberator ของที่ออกซับมาในชุด 14 ได้นะครับไปดูกันเลยครับว่ามีก็เป็นยังไงบ้างไปลุย
เปลี่ยนสองเป็นสอง
ว่าไงครับฝั่งนี้เปลี่ยนไหมครับ
อืม
ไม่เปลี่ยนด้วย นั่งงุมงิมงุมงิมครับก็ไม่เปลี่ยน
ง่วงนอนมาก
ต้องบอกนะครับคลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนครับ
ประมาณตี 1หรืออะไร
ดึกไปดึกไป
โอ้ เราจะเป็นเซนโดไอจิแล้วปั๊บปั๊บ
ปล่อยชุบ โอเคฝั่งนารุเริ่มก่อนครับผมไล่
เซนโด
ครับผมมาลอนตี
เข้าเลย
เช็คคิพลัง
ขี้ครับผมอีเขียวจั่วก่อนครับผมอีกแดมหนึ่ง
รอจั่ว
ได้นกนั่นเอง
แถวบ้านเรียกไก่ย่าง
ถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ
รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะโดนเสียบ
อ้าวตีครับผม 14
ตี จะตายนี่มาเท่าไหร่14 17ได้หนึ่ง
ใช่
ดอพลังจั่ว
เข้าครับ ยิ่งความหนึ่งยิ่งตุ้ม
ยิงเลย
มันความอะไรก็ได้นะใบนั้นน่ะ
ไม่ความไก่อ่ะ
เออความไก่ด้วย
ความไก่นะระวังนะ
โอ้19เข้ามาเถอะ
ไม่ใช่19 19ถูกแล้ว
เชิญจั่ว
เอาแล้วกันครับคนละ2แดมแล้ว
บังคับกัดไหม
มันมีขู่เนาะ
มิดครับผม
ผ่านแล้ว
บูโน่มาครับผม เป็นนักร้องมาเลยบูโน่มา
ก็นั่นแหละ
ครับผมมา
โนกาด ช่างรุนแรง
สวิก็มาอู้มาเต็มเลยเกรด3
โอ้โห
ไม่บวกอะไรเลย
ฝั่งนี้ก็มาไม่ต่างกันเลย
เกะกะไว้ทำไมให้เต็ม
อีกข้างหนึ่ง 19ขอ
19
19
15,000
15เลย
ใช่ไม่งั้นเบรกรีบิดเบรกเลยนะ
ต้องยอมไม่ได้
ชี้พลังครับผม
เดี๋ยวค่อยมาปล่อยแดมไหลตอนท้าย
ไม่มี
ตายกันทีครับอย่างนั้น
ตัวไม่มีอะไรเล่น
แกนสล็อตครับผมร่างแรกนั่นเองชุดนี้มันเป็นคอร์สไลท์แกนสล็อตเนาะก็ต้องใส่แกนสล็อตอยู่แล้ว
ข้าง
20,000
พลังข้าง
หิวได้ด้วยสุดยอด
22แวน ผ่านเลย เฮ้ยมันไปแล้ว ได้ข่าวใส่ใบเดียว
ได้ข่าวมาจากไหนครับข่าวผิดหรือเปล่า
ไม่อะ
แวน
11ครับผม
หมื่น
แวน
โนกาด
โนก็ด
ไม่มีอะไรเลย
แวน
หมื่น เทิร์นจั่ว
ผ่านเลย
มา break ride แล้วสินะ
ใช่
บุ่ม 3,000 5 ตัวครับผม ให้5 ตัว5,000 3 ตัวทุย
อย่าเพิ่งมึนพี่ มือกี่ใบ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
6ใบตีแวนขอ5,000
5,000
ตีแวนแป๊บหนึ่ง skill
เก็บไม่ได้ครับ
เก็บไม่ได้
มันเป็นเกรด3
งั้นต้องเก็บเกรด 2หรือต่ำกว่า
อ๋อเออเหรอ อ่ะไม่เป็นไรงั้นเราตีแวนเยอะอยู่อ่ะ20 20
30
3
ไม่กล้า
30
เปิดเช็ค
ชัด
second check คีพลัง
ข้างนั้นเป็น 232
2 2 7 3 2 van
จัดไปเลยครับ
รุนแรง
PG
PG
เออ
จบข่าวครับผม
โอ้เล่นพลาดตายฮาละกู รู้สึกว่าโดน
ตุ้มดูดไหมครับ
ทำอะไรได้นะ
ดูดไหมครับ
โดด
ดูดหนึ่งใบ
ยิงหนึ่งตัวยิงแถวนั้น
ยิงแถวหน้าหนึ่งตัว
ยิงแถวหน้าหนึ่งตัวด้วย skill ของ break ride หาย2
skill break ride
ตัวเลยครับผมแถวหลังหาย
หายสองตัวแล้วก็ counter blast สอง soul blast สองได้
ติดชื่อหรือเปล่าครับ
ยิง
ติดหมดอ่ะ
มีไก่ใบหนึ่งนี่เห็นแวบๆตกใจเจอหน้าไก่
เฮ้ย โหไก่ไม่ได้เลย วัตบาสอง
ยิงอีกหนึ่งตัวแล้วได้จั่วหนึ่งใบ
บาส2 ครับผม
blast สอง soul blast สอง
โหเกรดสามออกไปเลย
เจ๊งเลยทันที
จั่ว
บวก 5,000 ด้วยนะแวนน่ะ เก่งมาก
คอร์สยังไงก็เข้าทุกดอก <laughs> สัตว์นะ
PG PG
โอเคพี่เจ
เข้า
โอ้ยังจะได้อยู่
ฮิว
ฮิวโอ้โห
แทบฮิวไก่เลยฮิวไก่เลย
อยาก โอ้ โห น่าฮิวทุกใบอ่ะพี่
มีไก่อยู่ใบหนึ่งไม่ใช่เหรอฮิวเลยฮิวเลยจำได้
ไกลไกลอยู่ใบนี้
ไก่ ไก่
อีกใบครับผมเป็น คิ
ขี้ฟัง
นะฮะ
ข้างนี้หมดเลยเนาะ
ข้างนี้หมดเลย อ่ะเอาข้างแรงตีก่อนเด้อ
PG ตัวแล้ว
ตี
โนกา
ผ่านเลย
อ๋อ skill Sweep Command ไม่ต้องความติดชื่อบาสติดชื่อนะครับผมแต่ดูติดชื่ออย่างเดียวพอ
Vanguard เดี๋ยวใช้
อ่ะเขาหนึ่งเปิดมา เยี่ยมยอด
โอ้โห
ไม่
ตี
สุดยอด
ต่างกันเลย
16,000เยี่ยมยอด
ตี 16,000
พีจีไป
พลังข้างจัว
อ่ะ 21,000ละ
มีคีย์ปะ
ไม่มีเดี๋ยวอย่าพึ่งตีข้างนี้ดีกว่า
ปล่อย
ผ่านแล้ว โอ้โห เอาตัวรอดไปก่อน ถูกใช้
ตูนรักษาเอาตัวรอดเป็นยอดคนครับผม
พีจีก็ตี
เอาไปเถอะ
ได้หมด
เข้าเลย
18,000
18,000ครับผม
ฮิวพาว
โอ้ยฮิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้ครับ 5 แดมสองข้าม 5แด
ฝั่งนี้มี 5 damage
เอ้ย5แด
มครับใจเย็น
อือ
ตายครับผมก็ จบไปแล้วนะครับผมการต่อสู้ระหว่าง Sweet Com Narukami สาย Sweep Command ผสม Descendant ที่มีตัวเดียวทั้ง deck กับ Gold Paladin Liberator สาย Gancelot นะครับผม เนื่องจากเมื่อกี้คน skill player ไม่อ่านเทคไงบอกให้อ่านแล้ว <laughs> นี่ครับผู้น้องๆที่ดูหรือใครเพื่อนๆที่ดูก็จำไว้ครับ
ลืม ลืม
เทคเป็นเรื่องสำคัญครับ ควรอ่านครับ ไม่เข้าใจก็ถามครับแต่ไม่ได้ถามทุกช็อตนะ อันก็อย่างเมื่อกี้ครับ ลืม skill ลืมด้วยแหละจริงๆอ่านแล้วแหละแต่ลืม
ลืม
ก็
อ่านบ่อยด้วยแต่ลืม
ทำให้ตายได้ครับผม ก็นารุสายนี้ก็เผารัวๆครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เผา3ตัวเลยทีเดียว ถ้ามีตัวบวกพลังก็ บวก 6,000 บวก 9,000 เลยเนาะ
ใช่
บวกเยอะจริงๆ ก็ทั้งสอง clan ก็มีของออกมาให้เล่นได้นิดหน่อยครับผมแต่จริงๆ เดี๋ยวนารุอ่ะมันจะมี มันในชุด 14 มันมีสาย Tempest ด้วยเดี๋ยวเราถ่ายให้ลงให้ดู มันจะเก่งมากเลย Tempest บวกพลังได้ด้วยเก่งมาก แล้วก็มี Break Ride ใหม่ของนารุอีกตัวหนึ่งโกก็เดี๋ยวมันมีชุด 14 แล้วก็ชุด 15 อีกรอบหนึ่งครับ เป็นอันเฟดกลับมาอีกครั้งหนึ่งตัวน่าจะ unlock ได้ด้วยเก่งกว่านี้อีก
ไม่ได้อันล็อก
เขา
ยกทั้งชุดทั้งสนามกลับเข้าเด็ก
ใช่เขาเรียกอัญเชิญกลับกับ deck ก็จบไปแล้วครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามแล้วกด Subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจด้วย Vanguard Fight Thailand จะมีคลิป battle คลิป deck profile แล้วคลิปเปิดของต่างๆให้เราดูกัน แล้วก็จะมีข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ Vanguard ไม่ว่าจะงานแข่งหรือว่าของออกใหม่อะไรอย่างนี้เป็นรูปภาพเราก็จะมาแชร์ไว้ให้ดูกันครับผม ยังไงก็ติดตามเราด้วย แล้วก็ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราอย่างเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ